เออ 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 เป็นไรครับ โอ้โหตกมันฟาดงวงฟาดงาครับ เอฟ ซี เออ ใบไผ่ เออ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ช่วงบรรยากาศยามเช้านะคะ มาอยู่กับเรานะคะ บ้านดาวเคียงเดือน Family นะคะ โอ้โห มาเจอสาวสวยของเราค่ะวันนี้แม่แป้งนะคะ อัปเดตอาการแม่แป้งนะคะ กินใบไผ่ชิวๆค่ะ แต่ว่ายังมีอาการถ่ายเหลวอยู่ แต่ก็กินหญ้าได้ตามปกตินะคะ แม่แม่ เอฟ ซี ไม่ต้องเป็นห่วงเด้อนะ แล้วก็มามองตรงกันข้ามกับเด็กชายดาวมงคลครับ โอ้โห รู้สึกว่าคุณจะกินอย่างเดียวเลย ไม่ได้สนใจใครเลย โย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  เออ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 รถดีพอเป็นอย่างวะ รถดีพอเป็นอย่างวะ คือสตาร์ทบ่ติดวะ รถดีพอเป็นอย่างวะ เออเออเออ โอ้โห ตกมันอีกแล้วครับ หมีแพนด้ากินใบไผ่ครับ แย่งแม่แป้งมากินหมดเลยครับ เขาตัดให้แม่แป้งแต่ว่าตัวเองกินหมดเลย โอ้โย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  ว่าวแน่บ่ได้ตัว ว่าวแน่แต่บ่ได้ตัว ช่วยพ่อเร็ว ช่วยพ่อเร็ว ไปไปช่วยช่วยพ่อสตาร์ทรถไป พี่หลง พี่หลงไม่กลัวน้องดาวเหรอ พี่หลงไม่กลัวน้องดาวเหรอครับ กลัวไหม พี่หลงกลัวน้องดาวไหม กลัวไหมครับ เดี๋ยวน้องดาวโยนใบไผ่ใส่เด้อ ดาวครับ ดาวครับ ดีไหม ดีใจไหมครับ จะได้ไปทำบุญแล้วดีใจไหมครับ โอ้ ไงงอง เออ เป็นไรครับพ่อ เป็นไรครับพ่อ รถเป็นอะไรครับ พี่หลงเอ้ยห่างน้องแน่ก็ได้ดอกลูก ดูนะ นั่งเฝ้าไม่ยอมห่าง โอ้ เออเป็นยังครับเป็นยังครับ ดาวเป็นยังครับ โอ้โอ้ เอ้ย เออ เออ เออเออ เออ เออ เป็นไรครับ โอ้โหตกมันฟาดงวงฟาดงาครับ เอฟ ซี โอ้ใบไผ่เออ เป็นยังครับเป็นยังครับ มันสิถือตา เออ สามขวบแล้วนะครับตกมันเหมือนเด็กเลย เออ หนูเพิ่งสามขวบเองนะครับทำไมหนูตกมันแล้วล่ะ โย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 โอ้โห โอ้โห ว่าไงครับ โอ้โหโอ้โห พุ่นนะฟาดง่วงฟาดง่าพุ่นนะ พอบ่ได้ไปใส่พอเสียรถมาจอดมองไหม โอ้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 หัวสักหัวสัก โอ้พ่อจะเอารถมาจอดตรงที่แม่แป้งผูก โรยปูนขาวแล้วฆ่าเชื้อเอารถมาจอดเอา พี่เดือนไปผูกที่ไม้ เอาแม่แป้งไปผูกกับหนู แล้วหนูจะตกมันทำไม ฮะ โอ้ย เบิ่งนะครับเบิ่งนะครับคนตกมันครับ มีเด็กตัวอ้วนตกมันค่ะเด็กตัวอ้วนตกมัน เออเออเออ ตกมันหางสีฟ้าครับโอ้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  มันเป็นยังไงครับ อาลาเป็นยังไงครับ มันเป็นยังไงครับ เป็นไงมันตกมัน ไม่เสร็จไม่สิ้นเลยบอก มันจะได้ไปรับงานแห่กับเขาไหมนี่ ฮะ พ่อไม่ได้เอารถไปไหน พ่อย้ายที่จอดรถจะเอาพี่เดือนเข้าไปผูก แล้วหนูเป็นอะไรนักหนาเนี่ยฮะ เดี๋ยววันที่ยี่สิบสี่ค่อยไป วันที่ยี่สิบสี่ค่อยไปครับ เออเออเออเบิงเบิงเบิงเออเออ พ่อไม่ได้ไปลูกพ่อไม่ได้ไป พ่อไม่ได้ไปไหนครับ แนมเด้อบัดตะเบิงเจ้าจับพี่เดือนอีกเด้อบาด แต่เบิงเด้อพ่อจะจับพี่เดือนอีกบาดตาดนี่ แต่เบิงเด้อพ่อสิจับพี่เดือนเพิ่นสิตกมันอีกแต่เบิง เออ หนูจะอิจฉาพี่เดือนไม่ได้นะครับ หนูน่ะได้อยู่ใกล้พ่อมากกว่าพี่เดือนกับแม่แป้งอีกนะ หนูจะไปอิจฉาพี่เขาทำไม ตอนนี้พ่อเริ่มไปอาบน้ำเอาพี่เดือนกินน้ำแล้วค่ะนะ นะคะคอยดูเด็ก เด็กเด็กเด็กขี้ช้าครับเด็กขี้ช้า เดี๋ยวจะให้ดูเด็กขี้ช้านะคะ ตอนนี้เริ่มฟาดงวงฟาดงาแล้วค่ะนี่ เริ่มแล้วค่ะ อิจฉาพี่เดือน พ่อไปเอาพี่เดือนอาบน้ำกินน้ำ อ่ามีเด็กขี้ช้าหนึ่งอัตราครับ เพลินเอ้ยพี่เดือนอาบน้ำรถเด้อพาพี่เดือนไปเที่ยวรถ ไม่ต้องเอาน้องดาวไปดอก เนี่ยอ่ะ ไม่ต้องเอาน้องดาวไปเลยเอาพี่เดือนไปเลย ไม่ต้องให้น้องดาวไปด้วย พ่อไปกับพี่เดือนสองคนเลย เยอะเยอะเยอะนู่นนะคะพ่ออาบน้ำให้พี่เดือนอยู่ตรงนู้นนะ เด็กทางนี้ก็ฟาดงวงฟาดงาครับ กลัวไม่ได้ไปกลัวไม่ได้อาบกลัวไม่ได้อยู่กับพ่อนะคะ ทางนู้นก็เอาพี่เดือนกินน้ำ เด็กทางนี้ก็เริ่มแล้วค่ะ เริ่มจะมีปฏิกิริยาอ่า ความอิจฉามันเริ่มจะขึ้นมาแล้ว ความงอแงความขี้อ้อนเริ่มจะขึ้นมาแล้วค่ะนี่ เอ้ยว่าไงว่าไง ว่าไงอ้วนว่าไงครับ เออ หูภาษาแต่แท้เนาะเจ้านี้เนาะ ว่าไงครับว่าไงครับ เออพอขี่พี่เดือนแล้วว้าย ว้าว้าว้าพอขี่พี่เดือนแล้ววายวายวาย ดีใจไหมครับได้กลับมาอยู่บ้านหลังเก่าอีกครั้งดีใจไหม ดีใจไหมครับ เอาบอน ฮ่าฮ่าพ่อพาพี่เดือนไปแล้วครับ ไปแล้วครับ เป็นไงพ่ออยู่กับพี่เดือน พ่ออยู่กับพี่เดือนครับ ยังไงครับโน่นนะคะเราเปลี่ยนที่ผูกนะคะ เราเอาพี่เดือนนะคะ มาผูกตรงนี้นะคะ เพราะว่านะคะตรงที่รถพี่สิบล้านจอดนี่ค่ะเป็นที่แม่แป้งเคยผูกนะคะแล้วก็อ่าเราได้ทำการฆ่าเชื้อนะคะโรยปูนขาวไว้นะคะก็เลยเอาพี่สิบล้านมาจอดตรงนี้แทนนะคะแล้วก็เอาพี่เดือนไปจอดตรงนี้โอ้ไปผูกตรงนี้นะคะส่วนแม่แป้งก็จะเอา ไปผูกกับน้องดาว เพื่อให้แม่แป้งได้กำลังใจจากน้องดาวนะคะจะได้หายเร็วๆส่วนหมูอ้วนของเรา ส่วนหมูอ้วนของเรามีอาการเป็นไงบ้างตกมันครับ อ้อนอ้อนอ้อน รู้สึกว่าต้องการคนอ้อนครับตอนนี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยว่าไงครับว่าไงครับ ว่าไงครับ ว่าไงครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห ว่าไงครับโอ้ย ให้พ่อมาโอเด้อ พ่อมาโอหลาเลยเด้อ พ่อมาโอนายเลยเด้อ
โอ้
เมื่อได้ยินเสียงพอ
โอ้ย มันว่ามันว่าตะก็จะเอาไปเอาไปแฮมหมุนนี่เนาะ เออมันว่าตะก็จะเอาไปแฮมหมุนนี่เนาะ โอ้เสียงหน่อย เสียง เสียงอะไรเสียง เสียงหน่อย เสียงนะเสียงเสียงเสียงหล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 ง หลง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  พอไปพอไปหรอกเดี๋ยวพอเอาขยับ
อ่า เดี๋ยวพอจะเอาขยะไปถิ่มไปตัดหญ้าถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ
ครับผม
บ๊ายบายสวัสดีครับ
บาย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 บุญ เออเสียงบายบาย
ครับ